สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาพบกับไลฟ์พิเศษนะครับ พอดีว่าเมื่อวานนี้นะครับมีการไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเนี่ยในเรื่องนี้ไปนะครับแต่ว่า เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับในเรื่องของการอัพในส่วนของ ตัวไลฟ์ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆใน inbox ถามมาว่าเมื่อวานนี้ที่หมอหยกไลฟ์ไป แล้วก็ เข้ามาดูแล้วกำลังจะเข้ามาย้อนดูวันนี้นะครับแต่หาไลฟ์ไม่เจอนะครับก็ ถือว่าวันนี้ครับในส่วนของไลฟ์นี้ก็จะเป็นไลฟ์พิเศษที่มา เติมให้นะครับในส่วนของ ไลฟ์ที่ไม่สามารถอัปโหลดได้เมื่อวานนี้แล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับในเรื่องของการได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับในความรู้ต่างๆนะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ตามหัวข้อเลยครับว่า หลายๆคนนะครับพยายาม จะลดน้ำหนักนะครับจะพยายามลดพุงนะครับโดยเฉพาะพุงของตัวเองเนี่ยแล้ว พยายามปฏิบัติในหลายวิธีการนะครับรวมทั้งวิธีการที่ถูกต้องที่ผมเคยให้ไปนะครับในสูตร 442/16 Balance Nutrition นะครับแล้ว ยังเขาบอกว่าทุกอย่างดีขึ้นหมดนะครับแต่ว่าแล้วพุงยังลดช้าอยู่เนี่ยหรือบางคนน้ำหนักหรือ rate การลดน้ำหนักยังนิ่งอยู่เนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในไลฟ์นี้ให้ฟังนะครับเพิ่มเติมด้วยนะครับในบางข้อมูลที่เรายังไม่ได้คุยกันในไลฟ์อื่นๆนะครับซึ่งเราคุยกันในเรื่องของ Balance Nutrition นะครับหรือการทานอาหารเนี่ยที่ถูกสัดส่วนในเรื่องของการทานอาหารมื้อหลักอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับใครที่เข้ามานะครับในไลฟ์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในเรื่องของข่าวสารข้อมูลนะครับในเรื่องของการ นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นไลฟ์พิเศษนะครับจากเมื่อวานนี้นะครับที่ไม่สามารถอัพขึ้นมาในส่วนของ ตัวไลฟ์ได้นะครับ ก็เลยมาคุยกันเพิ่มเติมให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ใครพี่ที่ทักมานะครับใน inbox นะว่าตามหาไลฟ์ไม่เจอนะครับให้มาดูไลฟ์นี้แทนนะครับ จะได้รับข้อมูลกลับไปนะครับเพราะว่า ดูติดตามพี่เขาติดตามเนี่ยในส่วนของไลฟ์ของผมเนี่ยทุกไลฟ์เลยนะครับแล้วก็กลับไปปฏิบัตินะแล้วเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะครับแต่มีคำถามบาง ก็วันนี้เราก็จะมาไขคำตอบเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เคยดูไลฟ์ผมไปแล้วนะครับในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะครับหรือการที่เราจะลดสัดส่วนเนี่ย ผมจะพูดถึงฮอร์โมนตัวหนึ่งบ่อยมากเลยก็คือฮอร์โมนอินซูลินนะครับซึ่งฮอร์โมนอินซูลินตัวนี้แหละที่เป็นตัวที่จะทำให้เกิดภาวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาวะในเรื่องของการสะสมไขมันมากขึ้นนะครับการเกิดพุงได้ง่ายขึ้นเนื่องจากอินซูลิน มีการหลั่งออกมาหรือการกระตุ้นออกมาเนี่ยมากเกินไปนะครับกว่าภาวะปกติของเขานะครับแล้วก็เป็นตัวฮอร์โมนตัวหนึ่งที่สามารถนำน้ำตาลส่วนเกินที่มากเกินไปในร่างกายที่เรากินเนี่ยไปสะ เกินโดยเฉพาะไขมันใต้ผิวหนังแล้วก็ ไขมันในช่องท้องเพราะในส่วนของช่องท้องของบริเวณท้องของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามีฮอร์โมน insulin receptor เนี่ยมีปริมาณค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะสะสมพุงก็จะสะสมได้ง่ายและได้เยอะได้บ่อยนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้เราสามารถเขาเรียกว่าลดน้ำหนักแล้วลดส่วนนี้ยากเป็นพิเศษนะครับในสัดส่วนทั้งหมดเลยนะครับ ก็วันนี้ผมพูดในเรื่องของตรงนี้ ค่อนข้างเยอะนะครับสามารถตามกลับไปดูในไลฟ์เดิมได้นะครับหรือกลับไปดูในส่วนของช่อง YouTube Channel นะครับหมอหยกTVได้นะครับแต่สำหรับวันนี้จะมาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับจากสิ่งที่ผมอาจจะคุยแตะๆเอาไว้แต่ไม่ได้คุยลงรายละเอียดมากนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้เวลาที่เราจะลดน้ำหนักให้ได้ผลหรือว่าเราจะลดพุงเอาใช้คำว่าลดพุงให้ได้ผลนะครับหลายคนไปทำสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถควบคุมนะครับหรือไปดูแลปริมาณการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินได้จากสูตรที่ผมให้แล้วก็ balance nutrition ในเรื่องของการกินฮอร์โมนอินซูลินสามารถปรับสมดุลของเขาได้จากการกินครับจากการกินนะครับโดยที่เราไปเลือกอาหารให้ถูกนะครับแล้วก็ในส่วนของการที่มี fasting หรือภาวะในเรื่องของการ อดอาหารให้นานพอนะครับซึ่งเราบอกตามสูตรไปหลายครั้งแล้วนะครับสามารถไปตามดูได้แต่สิ่งหนึ่งที่มีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่ผมอาจจะพูดแตะๆไว้แต่ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดวันนี้ผมจะลงลึกรายละเอียดเรื่องนี้ให้ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้หรือวิธีการนี้ เขาเรียกว่าวิธีการปรับสมดุลฮอร์โมนตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ลดน้ำหนักได้เห็นผลรวมถึงลดพุงได้ง่ายด้วยนะครับฮอร์โมนตัวนี้ก็คือฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลนะครับเพราะฉะนั้นคือวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ เพราะเรารู้ข้อมูลกันไปเยอะแล้วนะครับฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยสร้างจากในส่วนของต่อมหมวกไตนะครับจะถูกกระตุ้นขึ้นมาฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์ในร่างกายนะครับในกรณีที่ ร่างกายเกิดภาวะฉุกเฉินนะครับหรือภาวะที่ต้องเอาชีวิตรอดของตัวเองนะครับโดยที่ฮอร์โมนตัวนี้จะไปกระตุ้นให้เกิดหัวใจเต้นเร็วนะครับการสูบฉีดเลือดที่สูงขึ้นมีภาวะในเรื่องของพละกำลัง สั่งให้ตับของเราเนี่ยสร้างน้ำตาลออกมานะครับให้มากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับเพื่อจะเอามาเป็นพลังงานเวลาที่เกิดภาวะฉุกเฉินในร่างกายที่ร่างกายต้องออกแรงหรือต้องใช้แรงเยอะนะครับเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคือฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยก็มีประโยชน์ในเรื่องของตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยถูกกระตุ้นให้หลั่งออกมาแบบไม่ balance นะครับ เช่นเดียวกับฮอร์โมนอินซูลินถ้าไม่ balance ก็จะเกิดผลลัพธ์ในเรื่องของสุขภาพที่ไม่ดีนะครับถ้าเกิดสมมติฮอร์โมนคอร์ติซอลถูกหลั่งมาแล้วไม่ balance นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทำให้การกระตุ้นทำงานของฮอร์โมนตัวนี้เนี่ย มีภาวะการรวนเกิดขึ้นนะครับก็จะส่งผลให้เกิดภาวะในเรื่องการที่ร่างกายเนี่ยมีภาวะของความอ้วนนะครับหรือการที่อยากอาหารมากขึ้นหรือหิวอาหารบ่อยนะครับโดยเฉพาะอาหารที่เป็นเพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้มันไปกระตุ้นให้ร่างกายต้องใช้พลังงานหรือต้องการพลังงานให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวแรกเลยนะที่พลัง คือตัวกลุ่มคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งข้าวน้ำตาลนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดฮอร์โมนตัวนี้รวนเมื่อไหร่นะครับก็จะเกิดภาวะหนึ่งขึ้นมาก็คือการหิวบ่อยนะครับหรือการอยากอาหารโดยไม่จำเป็นนะครับ เราอาจจะไม่ได้เกิดภาวะฉุกเฉินในร่างกายที่ร่างกายต้องเอาชีวิตรอดและต้องการพลังงานและต้องการ แป้งข้าวน้ำตาลไป เดี๋ยวนั้นแต่เกิดจากภาวะในเรื่องของภาวะความเครียดในร่างกายเพราะฮอร์โมนคอร์ติซอลไม่ได้ถูกเขาเรียกว่าไม่ได้ถูกการควบคุมได้โดยการกินอาหารที่เราสามารถเลือกปฏิบัติแล้วเราสามารถไป manage มันได้แต่ ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยจะเป็นตัวที่จำเป็นจะต้อง ถูกกระตุ้นนะครับโดยปกติในร่างกายเลยในเรื่องของภาวะความเครียดนะครับภาวะความเครียดซึ่งความเครียดเราคุยมาเยอะมากๆเลยนะครับหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยความเครียดผมแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับคือกลุ่มความเครียดที่เกิดจากในเรื่องของพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมหรือ ในร่างที่เราทำให้ร่างกายเราเกิดภาวะความเครียดความเค้นในร่างกายของเราเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่พยายามจะควบคุมอาหารนะครับลดน้ำหนักลดสัดส่วนลดพุงนะครับก็จะใช้วิธีการแบบเดิมๆนะครับซึ่งมี concept ว่าถ้าเกิดกินอาหารเยอะกินอาหารปริมาณมากเกินไปหรือกินอาหารปริมาณมากเนี่ยจะทำให้เราอ้วนเราควรจะกินอาหารปริมาณน้อยๆพยายามลดอาหารลงหรืออดอาหารไม่ต้องกินข้าวเลยไม่ต้องกินอาหารเลยทั้งวันเลยนะครับแล้วจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยลดน้ำหนักได้สิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าไม่ work ไม่ work เพราะอะไรโอเคเราอาจจะได้รับในส่วนของ แคลอรี่นะครับน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็พลังงานไม่มีเลยนะครับหรือไม่ได้รับสารอาหารเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายของเราเนี่ยก็จะแน่นอนก็จะไปย่อยไขมันบางส่วนเอาไปใช้แต่ประเด็นมันคือระยะยาวเนี่ยกลายเป็นว่าร่างกายของเราจะเขาเรียกว่าเซตระบบการเผาผลาญใหม่นะครับแล้วฮอร์โมนในส่วนของคอร์ติซอลเนี่ยก็จะมีเข้ามามีบทบาทเพราะมันเกิดภาวะในเรื่องของความเครียดในร่างกายที่ร่างกายเกิดภาวะหนึ่งที่เรียกว่า starvation นะครับหรือภาวะการอดอยากนะครับหรือภาวะอยู่ในขั้นตอนที่ร่างกายจะไม่ไหวแล้วเพราะไม่ได้รับสารอาหารจากการกินเลยนะครับได้รับสารอาหารน้อยมากได้รับในเรื่องของปริมาณอาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องไปใช้น้อยมากร่างกายก็จะเกิดภาวะหนึ่งในเรื่องของการเขาเรียกว่าการสะสมพลังงานในร่างกายเพื่อสำรองเลี้ยงชีพอ่ะ <laughs> ผมต้องใช้คำนี้เป็นเหมือนกับกองทุนเลี้ยงชีพนะครับโดยการที่มันจะเก็บทุกอย่างเลยนะครับจากการกินน้อยๆนะครับหรือกินไม่เยอะนั่นแหละนะครับทุกอย่างแทนที่มันจะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นมันจะเอาหลายๆอย่างที่เรากินเข้าไปนะครับที่เราแม้แต่เรากินน้อยเนี่ยไปเก็บสะสมเป็นไขมันนะครับเป็นไขมันเพื่อเป็นพลังงานสำรองให้กับเราในช่วงของภาวะการอดอยากหรือภาวะการที่ขาดสารอาหารนะครับนั่นคือสิ่งที่ร่างกายเกิดขึ้นนะครับภาวะนี้เนี่ยก็เลยทำให้คนหลายๆคนที่เข้าใจผิดว่าเราจำเป็นจะต้องลดปริมาณอาหารลงนะครับลดปริมาณอาหารลงแล้วทำให้เราสามารถลดน้ำหนักหรือลดพุงได้อันนี้ไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่า มันจะไปทำให้เกิดภาวะในเรื่องของความเครียดความเค้นในร่างกายและทำให้การเก็บสารอาหารหรือเก็บในส่วนของ ทุกอย่างที่เรากินเข้าไปมาเป็นไขมันสะสมยิ่งกินน้อยยิ่งอ้วนยิ่งกินน้อยยิ่งอ้วนลงพุงและที่สำคัญคือระบบการเผาผลาญพัง ผมใช้คำว่าพังพินาศหมดนะครับจนทำให้เกิดภาวะในเรื่องของการ yoyo effect จาก สังเกตไหมครับใครเคยใช้วิธีการไม่กินอะไรเลยนะครับการอดอาหารแล้วสุดท้ายกลับมากินเท่าเดิมอ้วนง่ายขึ้นเพราะระบบการเผาผลาญมันเซตทรงใหม่เซตในเรื่องของ ปริมาณการเผาผลาญใหม่ทั้งหมดซึ่งเราต้องกลับมาแก้ในเรื่องของระบบการเผาผลาญนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคือเนี่ยคือภาวะความเครียดที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเกิดภาวะความอดอยากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมให้ในสูตรเนี่ยที่เราไปควบคุมในเรื่องของการดูแลสุขภาพในการควบคุมน้ำหนักโดยใช้สูตร 4-4-12/16 แล้วก็ fasting ก็คือระยะเวลาในเรื่องของการ งดการทานอาหารจุกจิบแต่ผมไม่ได้บอกเลยว่าให้ลดปริมาณสารอาหารหรืออาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้หรือต้องการลงนะครับเพราะฉะนั้นคนละประเด็นกันวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากคนที่มี mindset หรือว่าคนที่ใช้วิธีการลดน้ำหนักโดยการไปนับแคลอรี่แล้วก็จะกังวลใจว่าฉันกินอาหารอะไรมากเกินไปหรือเปล่านะครับซึ่งไปไปมากลายเป็นเราขาดสารอาหารแล้วทำให้เกิดภาวะความเครียดในร่างกายนะครับนี่ส่วนที่1นะครับภาวะความเครียดในร่างกายอีกอันนึงนะครับที่สามารถกระตุ้นให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลมันรวนหรือมันแปรปรวนได้และทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากอาหารมากขึ้นและมีการเก็บสะสมไขมันเนี่ยมากกว่าปกตินะนั่นคือภาวะที่ทำให้เกิดภาวะของการออกกำลังกายหนักหักโหมมากเกินไปโดยที่ร่างกายไม่สามารถเกิดความชินวันนี้ผมต้องแบ่งประเด็นก่อนนะครับที่ผมคุยวันนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า 15% เนี่ยในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยมาจากการออกกำลังกาย 85% มาจากอาหารนะครับ และ 15% จากการออกกำลังกายนั้นยังส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงสมบูรณ์นะครับและกล้ามเนื้อมีความที่เขาเรียกว่าแน่นกระชับมากขึ้นหรือกล้ามเนื้อมันเป็นมัดใหญ่มากขึ้นเพื่อจะเป็นแหล่งในเรื่องของการเผาผลาญไขมันทั้งระบบร่างกายนะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่ แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยพยายามมาลดน้ำหนักหรือลดพุงเนี่ยก็จะเข้าฟิตเนสซึ่งผมก็มีประสบการณ์นี้มาก่อนนะครับ เราต้องการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วแล้วเขาบอกว่าเอาง่ายๆ calorie in calorie out นะครับที่เราเคยได้ยินกันมาเนี่ย เราก็ต้องพยายามเอาแคลอรี่ออกให้ได้มากที่สุดคือไป ให้อย่างหนักการออกกำลังกายอย่างหนักแล้วเกิน limit ของตัวเองมากเกินไปผมใช้คำว่ามากเกินไปนะครับจะทำให้เกิดภาวะหนึ่งก็คือภาวะของความเครียดในร่างกายที่กล้ามเนื้อในระบบร่างกายรับไม่ได้บางคน พอออกกำลังกายหักโหมมากเกินไปเนี่ย แทนที่ เขาเรียกว่า ผอมลงนะครับบางคนเนี่ยไม่สามารถลดน้ำหนักจากการออกกำลังกายหนักได้เลยนะครับหรือบางคนเนี่ยได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ดีเท่าที่ควรการออกกำลังกายควรจะค่อยๆปรับพฤติกรรมและเอาชนะต้องใช้คำว่าเอาชนะขีดจำกัดของร่างกายทีละนิดครับ เพื่อให้ร่างกายปรับสมดุลได้อย่างผมเองเนี่ยเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะครับแทบไม่ออกกำลังกายแล้วไม่ชอบออกกำลังกายมากๆพอต้องกลับมาดูแลสุขภาพสิ่งที่สำคัญคือต้องค่อยๆเอาชนะเขาเรียกว่าเอาชนะตัวเองเอาชนะในเรื่องของขีดจำกัดของตัวเองนะครับแต่ไม่ใช่คือกระโดดข้ามเอาชนะแบบ โอ้โหคือต้องออกกำลังกายจนกล้ามเนื้อฉีกหรือเกิดการอักเสบกล้ามเนื้อแบบนี้นะครับถ้าใครที่ออกกำลังกายหักโหมแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิดภาวะของความเครียดในร่างกายนะครับที่เป็น physical stress นะครับทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลเกิดการรวนได้พอเกิดการรวนเนี่ยแทนที่คุณจะออกกำลังกายอย่างหักโหมแล้วได้ผลในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก มีพุงมากขึ้นหรือพุงคุณไม่ลดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งนี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับฮอร์โมนคอร์ติซอลควบคุมได้จาก ภาวะความเครียดเพราะฉะนั้นนี่คือความเครียดในเรื่องของร่างกายนะครับอันที่2ก็คือความเครียดในเรื่องของภาวะของสภาวะจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นคือเวลาที่เรามีภาวะความเครียดเนี่ยอะไรล่ะที่จะบ่งบอกว่าเรามีภาวะความเครียดหลายๆคนเนี่ย ก็คิดว่าตัวเองไม่เครียดนะบางคนทำงานหนักแต่โอเคเป็นคนชอบ ที่ ชอบทำงานนะเป็น working man นะครับก็คือทำงาน ทีนี้พอเวลาที่ทำงานเนี่ยสมองใช้ความคิดเราอาจจะโอ้โหสมองมันลื่นไหลมากเลยนู่นนี่นั่นแต่ไม่น่าเชื่อครับทุกๆ ครั้งที่มีกระบวนการความคิดหรือการคิดงานเนี่ยอาจจะลื่นไหลนะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันโฟล์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีมันเกิดภาวะความเครียดเกิดขึ้นนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือบางคนเนี่ยบอกว่าตัวเองไม่เครียดเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเคยมีพฤติกรรมในเรื่องของการนอนไม่หลับนู่นนี่นั่นนะครับซึ่ง วันนี้ความเครียดบางทีเกิดไม่รู้ตัวแล้วความเครียดที่ไม่รู้ตัวแบบนี้แหละนะครับไปกระตุ้นฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลพอกระตุ้นฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลเกิดการรวนเกิดขึ้นเนี่ยก็มีการสะสมของไขมันในร่างกายเยอะขึ้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นเราจะจำเป็นจะต้อง ถ้าต้องการลดน้ำหนักและลดพุงได้อย่างรวดเร็วสิ่งหนึ่งจากที่เราไปทำสูตรในเรื่องของที่ผมบอกแล้วจำเป็นอย่างยิ่งต้อง manage ในเรื่องของภาวะ stress หรือภาวะของความเครียด ตัวเองด้วยนะครับ manage ยังไงนะครับสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยอันที่1เลยนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำแล้วกันนะครับ วันนี้ว่า จะเกิดขึ้นได้จากการที่เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนอนหลับไม่ลึกนะครับเพราะฉะนั้นให้เราเนี่ย ปรับพฤติกรรมแล้วก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องของพฤติกรรมการนอนนะครับเพิ่มเติมนะครับให้เรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอคำถามคือเพียงพอเท่าไหร่ล่ะนะครับหลายคนก็จะมีข้อมูลเนี่ยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับแต่วันนี้ถ้าเกิดสมมติผมแนะนำในเรื่องของเบสกลางพื้นฐานนะครับ ที่ ต้องใช้คำว่า ศาสตร์นะครับทาง aging นะครับหรือในส่วนของศาสตร์ของชะลอวัยหรือย้อนวัยนะครับหรือ anti aging นะครับทั้งหมอไทยและต่างประเทศเนี่ยทั้งหมดเลยที่มีความเชี่ยวชาญและรู้เรื่องนี้นะครับต้องการให้เรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ 7-8 ชั่วโมงผมตีตัวเลข 8 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ 8 ชั่วโมงเนี่ยจำเป็นจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับและก็ให้ต่อเนื่องและเป็นการนอนหลับที่ลึกจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับแต่สำหรับใครที่รู้ตัวว่าตื่นเวลากลางคืนนอนหลับไม่ค่อยสนิทนะครับนอนแล้วฝันนะครับคือสังเกตง่ายๆเลยคนที่นอนหลับไม่สนิทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการฝันในขณะที่นอนหลับนะครับแสดงว่าเรานอนหลับไม่ลึกแสดงว่าเราเป็นคนที่นอนหลับไม่ลึกเนี่ยเราควรจะเพิ่มเวลาการนอน นะครับเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยปรับสมดุลในเรื่องของ balance ความเครียดต่างๆได้ด้วยและที่สำคัญคือถ้าเกิดเรานอนหลับพักผ่อนเพียงพอเนี่ย growth hormone ก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดสมมติเราไปมองเรื่องของ growth hormone ด้วยเพื่อจะไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายและทำให้สุขภาพเราดีชะลอวัยได้เนี่ยเราก็ควรจะนอนก่อน4ทุ่มเพราะหลัง4ทุ่มเป็นต้นไปแล้วนะครับ growth hormone จะเป็นช่วงจังหวะที่เราทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการ manage การนอนนะครับแต่หลายคนก็มีคำถามว่าเป็นคนทำงานน่ะแล้วก็กินจุกกินจุกกินจิบก็พยายามลดลงตามที่หมอบอกแล้วนะตามสูตรเรียบร้อยแล้วแต่ในเรื่องของการนอนเนี่ยบางทีทำไม่ได้จริงๆเพราะต้องหอบงานมาทำที่บ้านด้วยภาวะ การทำงานของตัวเองแล้วตอนเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับไปทำงานเอาชนะในเรื่องของรถติดบ้างอะไรบ้างนะครับจะทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับหรือผมแนะนำก็คือวันไหนที่เป็นวัน weekend ของคุณนะครับหรือวันหยุดของคุณเนี่ยให้คุณ spare เรื่องนี้นะครับให้คุณเก็บสะสมเรื่องนี้นะครับแทนที่เราจะตั้งนาฬิกาปลุกตอนให้ตื่นนะครับตามเวลาเดิมนะครับให้เรานอนจน เขาเรียกว่าจนร่างกายเราตื่นเองแสดงว่าร่างกายของเราก็ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับพักผ่อนได้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะ manage ในเรื่องของฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับที่เราบอกแล้วว่าเรื่องของภาวะความเครียดอีก trick หนึ่งที่ผมให้นะครับบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเครียดระหว่างวันนะครับสิ่งที่เรากลับมาเราอาจจะ relax นะครับพยายามหากิจกรรมหาอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เรา relax มีความสุขทำอะไรที่มันมีความสุขเช่นเปิดเพลงนะครับที่ทำให้กำลังใจให้เรารู้สึก มีความสุขนะครับหรือผ่อนคลายนะครับต่างๆเนี่ยสักประมาณ30นาทีนะครับหลังจากที่เรากลับมาจากที่ทำงานแล้วนะครับหรือหาเวลานะครับหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับบางคน นั่งสมาธินะครับ meditation นะครับ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็น ศาสนาพุทธนะครับหลายๆคนที่มาดูไลฟ์ผมเนี่ยก็บางท่านก็นับถือศาสนาแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้คำกลางๆแล้วกันคือการ meditation การ meditation เป็นสิ่งที่ดีไม่น่าเชื่อนะครับมันมีงานวิจัยหลายงานวิจัยเหมือนกันที่ ถ้าร่างกายของเราทำสมาธิหรือมีสมาธิเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของลดภาวะความเครียดในร่างกาย และลดปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ รวมทั้งความอ้วนต่างๆได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคือวันนี้เราอาจจะต้องแบ่งเวลานะครับ balance ชีวิตของตัวเองในทุกๆวันนะครับ มีการ meditation นะครับก่อนนอนนะครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จทำอะไรทุกอย่างให้มัน relax จิตใจสบายแล้วสักวันละ 15-30 นาทีนะครับ หรือถ้าเกิดสมมุติใครยัง meditation ไม่ได้นะครับ หรือไม่สามารถนั่งสมาธิได้นะครับ เราก็สามารถใช้ในเรื่องของการเปิดเพลงคลอไปในขณะที่เราหลับตานะครับ แล้วก็ ผ่อนคลายไปกับเพลงนะครับ หรือเราอาจจะเปิดเพลงที่ดีมีจังหวะที่เราชอบนะครับ แต่ให้เราผ่อนคลายนะครับ แล้วก็จะมีใน YouTube เต็มไปหมดเลยครับ ที่เป็นคลื่นอัลฟาเบต้านะครับ อะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถเปิดเพลงกลุ่มต่างๆ เหล่านี้เพื่อ balance ได้ เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ทุกคนทำตอน manage ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ย ก็จะทำให้เราลดน้ำหนักลดพุงได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้นด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะ ไม่ใช่ในเรื่องของการแค่ควบคุมในเรื่องของการกินพฤติกรรมในเรื่องของการดูแล การไปปรับสมดุลฮอร์โมนอินซูลินอย่างเดียวนะครับ แต่อันนั้นคือ key หลักนะ key หลักนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้มันเร็วขึ้น และให้มันลดพุงได้เร็วขึ้น แล้วก็ลดน้ำหนักได้ดีขึ้น แล้วเรามีความสุขมาก ภาวะของการที่ไปดูแลฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมให้ข้อมูลไปทั้งหมดนะครับ ลองกลับไปปรับพฤติกรรมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าเราจะได้ลดพุงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สวัสดีครับพี่ทุกคนเลยนะครับที่เข้ามานะครับ พี่ประสิทธิ์นะครับ มีพี่ หลาย ๆ ท่านนะ โอเค เข้ามาชมนะครับ คุณพี่กิติสารนะครับหลาย ๆ คนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ ที่วันนี้มาดูไลฟ์พิเศษนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อวานนี้นะครับ มี 2 ท่านที่ถามมานะครับมี 2 ท่านที่ถามมาเรื่องของไลฟ์เมื่อวานนะครับ ผมไลฟ์ ใหม่ให้วันนี้เรียบร้อยแล้วในไลฟ์นี้นะครับ ก็มาติดตามในไลฟ์นี้นะครับ แล้วก็ฝากนะครับ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปสู่สังคม ของประเทศไทยนะครับ และคนไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วยที่สามารถฟังภาษาไทยได้ แล้วต้องการดูแลสุขภาพอย่างน้อยก็มีเรานะครับ อย่างน้อยก็มีผมนะครับ เป็นหนึ่งคนนะครับที่จะเดินเคียงข้างกับสุขภาพที่ดีของทุกๆ คนไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ทุกๆข้อความนะครับ หรือทุกๆสิ่งที่ผมพยายาม ตั้งใจนะครับ ที่จะส่งมอบ ข้อมูลดีๆ ให้กับทุกท่านนะครับ ในช่อง YouTube นะครับของหมอหยกTV ด้วยครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ไปปรับฮอร์โมนคอร์ติซอลตัวเอง ปรับฮอร์โมนอินซูลินตัวเอง แล้วสุขภาพดีไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ